เพิ่นซี่ไว้ก็เลยมาจกมาถากไว้พอดี
อืม
ตั้งเรื่องมาฮอดเขาย้ายเราว่าเอาหุ่นว่าจัน
ครับ
ตั้งเรื่องมาฮอดก็ถอยรถใส่เลยก็จ่อเลย จ่ออยู่ประมาณ4 ชั่วโมง
โอ้อันนี้คือบ่ได้ตั๋วพี่น้องครับ
แล้ว
คือน้ำนี่เจาะบาดาลแล้วมันขึ้นมาเองจังซี่เลย เบิดมื้อเบิดคืนจังซี่เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หนูที่ไหลอยู่ที่เที่ยจังว่าเดี๋ยวก็มั่งตรงไว้
ไอ้ยะ
มันมีสองบ่อตลาดบ่าวถาดไอ้อยู่ป่าไม้นั่น
ครับ คนแล้วยังสิกับกระปู
อยู่ทางไปห้วยทรายมันมีอีกบ่อหนึ่ง
มันมีอีกเจ้าหนึ่งอยู่คุณ
เป็นคือกันนี่
มีอีกเจ้าหนึ่ง
เป็นแบบ
แบบนี้ล่ะแบบเดียวกัน
แห้งๆกว่านี้
ตลอดเลยบ่พ่อ
แม่ไหลอยู่ที่
ไหลอยู่จั่งซี้
หน้าฝนนั่นแห้งที่ บัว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 พอสองนิ้วนั่นเขาว่าพุ่ง
อันนี้คือน้ำที่เราเจาะบาดาล
แม่
เจาะบ่อบาดาลเนาะพ่อเนาะ
เจาะบ่อบาดาล33 เมตร
33 เมตร ระบาดนี้แรงดันน้ำมันดันขึ้นมาเองมันเลย
ดันขึ้นมาเองมันไหลปากบอก ปากแท่งเนี่ยที่เราบัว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 
เอา ย้อนกลับมาเบิ่งทางผีจักหน่อยพี่น้องครับ เอ๊ะน้ำมันออกเองได้จังใด
ก็เงือกคือกัน
<coughs>
มันเป็นจังไดผลาจังวะ
โดยที่บ่ต้องใช้แผงพลังงานอาทิตย์เลย
บ่ได้ใส่อีหยัง
กลางค่ำกลางคืนก็ออกเบิดคืน
ไหลอยู่สิที่ละบ่ปี
เบิดปี
ถ้าผู้มักจัดสวนบ่าวถาดเอ้ยจะเป็นแต่สิดี
เบิดปีเบิดชาติที่ละ
อันนี้คือเจาะลงไป36 เมตรบ่พ่อ
33
33 เมตร บ่อน้ำที่ว่าออกเอง
อะไรอีก
อันนี้คือคุณพ่อบ่ได้เว้าเล่นนะพี่น้องนะ
เอาเรื่องจริง
เอาง่ายๆคือพ่อลองถอดนั่นให้เพิ่นเบิ่งหน่อยครับนั่น ถอดได้บ่พ่อ
ตอนไหนบ่นอกว่าเพิ่นชุบไว้อย่างนี้นี่
น้ำอีหยังก็สิออกเองแนวนี้พี่น้อง
เพิ่นเคาะคอสองนิ้วใส่หนออกหนองบัวโลดแล้ว
<laughs> อันนี้เด้อ ระบบน้ำนะฮะคือมันจะมีเครื่องเบนซินอยู่นี่เนาะ
เพิ่นทากาวเบิดแล้วแหละเนี่ย เพิ่นทากาวเบิดแล้วล่ะนะ
มีเครื่องเบนซินอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เครื่องเบนซิน
บ่ต้องถอดก็ได้พ่อเปิดทางนี้ให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ เป็นเครื่องเบนซินที่ใช้สำหรับอยากได้แห้งๆเนาะพ่อเนาะ
นี่ อันนี้เพิ่นจะสำหรับสีดล้างคอ
น้ำออกเอง
ก็เพิ่นสิใส่เครื่อง
เนี่ยน้ำออกเองพี่น้องครับ
มันไหลอยู่หุ่นก็มันครับถ้าปิดฝุ่นมันก็บัวบัวขึ้น
สมมติว่าเฮามาเฮ็ดวาล์วอยู่นี่ปิดอยู่นี่มันก็สิพุ่งขึ้นนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
พุ่งขึ้นนี่
แม่น
มันก็ไหลอยู่นี่
มันไหลผุนเลยบ่ได้ปิดแต่ปิดวาล์วตัวผุนเพิ่นก็ขึ้นพี่
ไหลบัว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 อยู่นี่ ลองมึงได้นี่เดี๋ยวพอสิไปปิดว่าว
ครับ
บ่ให้มัน
โอ้พอสิไปปิดวาล์วทั้งพุ่น
นี่ปิดว่าวก็มันไหลออก
<laughs> วันนี้ภาพไม่ต้องแปลกๆนะพี่น้องครับแนวแปลกๆนะครับนะ
<laughs>
น้ำบาดาลออกเองนะฮะพี่น้องครับโดยที่ไม่ต้องนะฮะ ใช้เครื่องดูดแต่อย่างใดนะฮะพี่น้อง อ๋อ
นั่นละ
วิมันแปลกแต่พ่อ แปลกได้ผมว่าแปลกได้นี่ น้ำอีหยังมันสิหลายข้างด้านมันเด้อบ่อยู่ใต้บาดาลเฮาเนี่ย
โอ้ยหน้าฝนแห้งดันแห้งแห้ง
มันออกเองอีหลีเด้อพี่น้องนี่บ่าวท่านบ่ได้ตัวคันพี่น้องอยากฮู้อยากเห็นอีหลีนี่มาเบิ่งฮอดหม่องนะครับเด้อ
หน้าฝนนั่นท่อ2 นิ้วมันไปเป็นเม็ดพุด นี่ท่อนี่
ห่วย มันออกเองเลยจังไดวะน้ำวะ
ออกเองก็ไหลเองสิที่ล่ะ เจาะลงหน้าดินที่แรก11 เมตร
ครับ
บางจาก11 เมตรลงไปหินก้อนเดียวบ่มีหม่องสอด
ครับผม
พอสอดหินก้อนนั้นปุ๊บ สร้างเรื่องว่าห้วยมันก็แปลกแต่พ่อใหญ่มันเป็นน้ำใสๆบุ่นๆเพิ่นว่า มันตกไหลตกตาน้ำเพิ่นว่าห้วยเอาลงไปอีกว่าซั่น
ครับ แต่ว่าอยากให้เพิ่น
มันได้ 31 เมตรเพิ่นก็นำลงไปอีก2 เมตรบัดนี้
ครับ
พ่อบ่ซ้ำนี่เออพ่อก็พ่อว่าซั่นถอดเสียงออกไหลเลยบัด
อุ้ย
ก็ไหลจังซี่ติล่ะ
ไอ้พ่อจะฝากปิดด้วยครับเด้อเดี๋ยวผมใส่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เออ
อันนี้ถือว่าแห้งได้ครับพี่น้องนี่ ถือว่าบ่แม่นออกค่อยๆได้นี่ถือว่าออกแห้งเลยได้พอนี่
นี่ถือว่ามันคอยไหน
เจาะมา4 ปีแล้ว
หก
6 ปีแล้ว คือไหลอยู่จั่งซี้เบิดมื้อเบิดคืน
ไหลอยู่ที่ตลอดที่
แดดก็ไหลบ่แดดก็ไหล
มันก็พูดแล้วลงโทษพูด
กลางคืนก็ไหล
เออ
<chuckles>
โอ
แต่คิดเบิ่งว่าจะว่าให้ลูกว่าทอว่าใส่เลยมันไปออกจากห้องคุณกันว่าสันมันสิจืน
้ เบิ่ง พี่น้องครับเบิ่งบริเวณนี่ก็บ่แม่นภูเขาเนาะพ่อเนาะ
บ่แล้ว
มีหนำซ้ำตรงนี้มันสูงด้วยซ้ำเนาะพ่อเนาะ
เออทั้งหุ่นนะทางมันต่ำทั้งหุ่นต่ำ
ครับ นี่เป็นหม่องสูง
มองนี่มันสูง จอที่แรกกับแม่เพิ่นมัดขาหมองมันไว้เพิ่น สี่ไว้ก็เลยมาจกมาถากไว้พอดี
อืม
ตั้งเรื่องมาหอดเขาย้ายเราว่าเอาหุ่นว่าจัน
ครับ
ตั้งเรื่องมาหอดก็ถอยรถใส่เลยก็จอเลย จออยู่ประมาณ4 ชั่วโมง
โอ้ อันนี้คือบ่ได้ตั๋วพี่น้องครับ
แล้ว อืม
คือน้ำนี่เจาะบาดาลแล้ว มันขึ้นมาเองจั่งซี้เลย
อืม
เบิดมื้อเบิดคืนจั่งซี้เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หนูคือไร
ไอ้ยะ
อยู่ที่เที่ยจังว่าเดี๋ยวก็มั่งตรงไว้
มันมีสองบ่อตลาดบ่าวถาดไอ้อยู่ป่าไม้นั่น
ครับป้าคนไหนลงไปกับกระปู
อยู่ทางไปห้วยทรายมันมีอีกบ่อหนึ่ง
มันมีอีกเจ้าหนึ่งอยู่คุณ
เป็นคือกันนี่
มีอีกเจ้าหนึ่ง
เป็นแบบ
แบบนี้ล่ะแบบเดียวกัน
แห้งๆกว่านี้อีก
โอ
แห้งกว่านี้อีก
้พี่น้องครับ
คิดว่าอันพอสองนิ้วต่อขึ้นไปปลายางทั้งโน้นพุ่นพอแซงหลุดขึ้นมาแรงดัน
เออ
เอาระบบธรณีวิทยาต้องเข้าแล้วล่ะนะครับ พี่น้องครับ
เออ
เพราะว่าบ่เคยเห็นนะฮะแนวนี้
เออ
ปิดไว้ให้เพิ่นไหลไปใส่พุ่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นไหลพุ่นแล้ว
หม้องเก่าเพิ่น
แล้วเอาลงโทษพุ่นที่ล่ะบ่ให้มันไหลไปสีมัน
พุ่นไหลออกพุ่น
อืม
จืด
พิกัดอยู่นี่
ถ้าแม่นผู้มักจัดสวนนี่บ่าวถาดเอ้ยจะ
มันไหลอยู่บนปีเนาะ
ครับ
แม่นสิจัดสวนมาน้ำมันสิเรื่อง
อันหมู่เพิ่นว่าคือบ่เฮ็ดอัน
ครับ
แท่งน้ำกินเฮ็ดน้ำดื่มขายซะ
เออเฮ็ดน้ำขายพุ่นนะ
มันคล้ายๆน้ำแร่เลยได้แม่นี่
แม่นแม่นถ้าเฮ็ดได้
ลองกิน
ตัวนี้ผิดแต่บ่ได้กรองแค่นั้น
ซิมได้บ่พ่อ
โอ้ยไปกินพุ่นท่านนี่มัน
แหละ
ฮะ
จะไงเปิดว่าวพุ่นในสายพุ่น
แม่นบ่
ที่เมืองเลย
เดี๋ยวผมสิขอซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง
เออ
หมู่เพิ่นก็มากินที่เมืองอยู่
เขาเจ้าก็มากินอยู่ตัวยามแลง
มันว่าแต่ของมีน้ำกินเอานี่เด้อไปเทละถัง
แต่ว่ามันบ่ได้กรองแค่นั้นล่ะ
ครับ
ไม่ได้ตอนนะ
บ่าวทาด
ไว้มัน เฮ็ดน้ำขายเลยติล่ะพ่อคันแนวนี้
ก็จัง
เฮ็ดได้แล้ว
ว่า ตั้งแท่งนี่เป็นหยังเอาเครื่องกรองมาใส่เพิ่นว่า
กองเพื่อความสบายใจของพี่น้องเพิ่นอีกเทื่อนึง โอ้นี่มีว่าวปิดไว้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ว่าติดบนว่ามันสิเดินอ้อมเมื่อพุ่น ไปล่างคอกทั้งพุ่น
เบิ่งเด้อพี่น้องบ่าวทัดสิชิมให้เบิ่งเด้อ
นี่แหละ
ไหลอยู่จั่งซี้เลยเนาะพ่อเนาะ
ไหลสิหน้าฝนแห้งๆสิตกสิ
มันก็บ่จืดได้ล่ะพ่อบ่จางได้ล่ะ
เขากินอยู่ เรื่องมันบ่เป็นสนิม บ่มีไข่เน่า
อ๋อมันจะเป็นตะไคร่น้ำซื่อๆ
มีแต่ตะไคร้ซื่อ บ่มีสนิม
บ่มีสนิมบ่
ต้มก็เอาไปต้มเบิ่งแล้ว
มีกรดหินปูน
บ่
นี่คือพ่อกองไว้ ให้เบิ่งเลยคือในถังนี่บ่ได้ล้างจักเทื่อ
เปิดใส่นี่ก็มีแต่ตะไคร้ซื่อๆนี่
มีแต่ตะไคร่ซื่อๆจังซี่
เออ จังซี่สิล่ะ
อ๋อปกติ
สิมีหยัง
อยู่ในนั้นแท่งประปาหมู่บ้านก็จะมีจังซี่อยู่แล้ว
เออมันก็มีจังซี่แหละ
อู้แต่ว่าแปลกว่ะ
แต่ว่ามันนกกบเขากำลังกินบาง พวกมาตัดไม้แถวนี่แถวนกกบเนี่ยเขาก็มาเอานี่
โอ้ยสาธุเด้อให้ผู้ขาเศร้าเจ็บเศร้าป่วย <laughs>
พวกกันกินนี่แล้วลังเถื่อ
แปลกว่าคันพ่อบ่บอกผมบ่ฮู้เด้ว่ามีบ่อน้ำออกเองเนี่ย
แต่จังว่าถามว่างอดก้อนไปไทยหรอบ่ว่ามาไทยฟาร์มนะ
โอ้
ช่วงมาเห็นไทยคิดฟาร์มนะ
ครับ
แต่จังว่าพอว่าเห็นหรอบ่น้ำบาดาลไหลเอง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับ ความแปลกนะฮะความแหวกนะฮะพี่น้องครับ
โลก TikTok เนี่ย
เดี๋ยวสำหรับ พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจอยากมาเบิ่งน้ำบาดาลออกเองโดยที่บ่ต้องใช้นะครับแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงาน
วันนี้พลังงานหยัง
ไฟฟ้าหรือว่า พลังงาน เครื่องเนาะพ่อเนาะยนต์
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือบ่ได้ใส่หยังทั้งสิ้นมันออกเอง
บ่ได้ใส่หยังทั้งสิ้นมันไหลเองนี่แหละ
จะพอเจาะแล้วมันก็ขึ้นเองเลยตั้งแต่แรก
เออ ไหลเองตั้งแต่มือจอดที่ละจอดแล้วก็มันไหล
อุ้ย สุดทึ่งพี่น้องครับ
ไหลตลอดที่ละ
สุดทึ่ง น้ำไหลเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น น้ำบาดาลไหลเอง
เจาะ นี่เอาไปกินได้เลย
กินได้เลย พวกมาตัดไม้เขาก็มาตรงเอานี่ที่จะไปกิน เขาบ่ไปซื้อน้ำ
เขาบ่ว่าเขาบ่ถามบ่พ่อว่ามันเป็นจังไดมันคือออกเองแนวนี้
เขาไม่เห็นเขาว่า โอ้ คุณตองทอดเขาจะว่า
อุ้ย
มันไหลแน่ไหลแล้วเราว่า
ก็สิว่าซั่นบ่พี่น้องครับคือ หม้องอื่นนี่เจาะลงไป 40-50 เมตรจังพอน้ำก็มี
โอ้ย นั่น ข้างเขามานะ
ครับ
50 เมตร
มุมแรงบ่บัดนี้พ่อ
จนสิถอดเสียมนี้บังเอิญมันเป็นจุดตาน้ำกระหม่อมอยู่แต่ว่าก็ใส่แค่แต่ว่าน้ำใส่ซื่อๆบ่ได้ใส่งานหนักคือจังซี่
มุม บ่ได้ใส่เกี่ยวกับการเกษตรแนวนี้
แม่น
แต่ตัวนี้คือเฮา
บ่ได้ ใส่น้ำปริมาณหลาย
แต่ตัวนี้คือคล้ายๆกับเพิ่นปะทุขึ้นมาคือเผาภูเขาไฟคือลาวาเลยเนาะ
แม่นจ่อแล้วคือมันขึ้นมาจากหน้าดินเลยบัวบัวบัวขึ้นมา
ดันขึ้นมาจังซี่เลย เอาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความแปลกนะฮะ แล้วก็เป็นถือเป็นอีกหนึ่งนะครับความโชคดีของเจ้าของสวน
แม่นค่ะแม่น <chuckles>
เจ้าของพื้นที่เจ้าของที่ดิน
แม่นค่ะมันเมื่อยว่าย้านได้โยก ก็เลยบอกคนเจาะ
นั่งคุยกันอยู่นี่
ครับ
<chuckles>
เครื่องก็ตื้นตื้นตื้นย้อยอยู่นี่
<chuckles>
ครับ
คุยกันเรื่องตั้ม
ครับผม
ถามทางเรื่องว่าเอาปั๊มยังนอนทางเรื่องใส่มันจังสีดูดขึ้นดี
อืม
น้ำ8-9 เมตรนี่
ครับ
ทางเรื่องว่าปั๊มขาวบางยี่ห้อมันก็ดูดได้อยู่ว่าแต่
ครับผม
พอดีปั๊มฮอนด้าอยู่นี่มันบรรลุดูดน้ำ12 เมตรมันดูดได้อยู่
ครับ
ก็เลยว่าเออมันมีอยู่ฮอนด้าอยู่นี่ปั๊มขาว ลักษณะเดียวกันแต่ว่ามันได้12
บาดนี้เฮา
เมตรมันดูดได้อยู่
พ่อมาฮู้ตอนใดว่าน้ำมันออกเองออกบ่เซา
มันก็หูตอนจอเลย
เจาะแล้วมันก็
นั่งหันหลังใส่อยู่นี่ทางเรื่องว่าพ่อใหญ่มันไหลแล้วว่าสั่น
ถ่าเราสำใด ถ่าเราสำใด
ก็เลยว่าโอ้ยคันมันไหลเองน่ะสิเอาโลดหมูนั่นว่าสั่น
ฮะ เอ้า
<laughs>
แถมหมูอีกตัวนึง
ได้หมูไปเสย
ได้โอ้ยพ่อนยังๆทีละ
<laughs> พี่น้องครับ
เดี๋ยว
คุ้มเองและสร้างเรื่องยานบ่ได้หมูหลาย
โลดว่า ตะกี้มันมีหมูป่าอยู่สองขอกหั่น
อืมครับครับผมเด้อพี่น้องเด้อฟาร์มหมูเด้อ
เออ
ยาน
พูดขอกหมูป่าอยู่ลุมพูด
ฟาร์มหมูนะครับ
ตะกี้
สร้างเรื่อง
แล้วไปที่เอาโลดว่าหมูนั่นว่าสั่น
ครับ
ยานบ่
พอดีว่าน้ำไหลเพิ่นฟ้อนว่าสั่นเพิ่นจะได้หมูอีก
ได้หมู
ไปท่าสร้างเจาะบาดาล
<laughs>
เออ
แม่น
เอาแม่คันมันออกเองนี่โดยที่บ่ต้องใส่เครื่องสูบนี่ข้อยสิให้หมูเจ้าตัวหนึง
เออ
เออที่เอารถเขาไม่ออกคือของพ่อใหญ่บัวว่าสั่น
เออ สี่เอาโลดว่าเอาเสียตัวใด
นั่งหันหลังให้หันหน้าไปเบิ่งบัดนี้
นั่งเออ มาดึงแขนมันไหลแล้วพ่อใหญ่ว่าสั่นเขาว่าบ่เล่น
เออ เบิดขอกแล้วบานเพิ่นว่าเบิดขอกแล้วบานเพิ่นว่า
เออ
ลูกขึ้นมันไหลแล้วบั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 ว
<laughs>
ไล่ตั้งแต่พุ่นจนเท่าซุมื้อนี่
แม
ตั้งแต่ฝุ่นแล้
่น
6 ปี
วจะมือจอน
ปาดพี่น้องครับปีหนึ่งก็360กว่ามื้อแล้วพี่น้อง
เออ
ไหลอยู่บนผีเสียน้ำกินไปเท่าไดล่ะ
เออ
แต่มันก็บ่เบิดจักเทื่อ
บ่แล้ว
อังบ่ได้เฮ็ดอันกักเก็บน้ำ
ลึก 32เมตร 33 เมตรเนาะ
33 33ทั้งแซงนี่ละมันก็ขึ้นมาจากหน้าดิน5-60
พี่น้องครับ
เซน
ธรณีวิทยาต้องมาเบิ่งแล้วนะฮะพี่น้องครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นโดยที่ว่า
อืม
ความแปลกเลยล่ะ
อืม
มันบ่ได้ผุดขึ้นเองเนาะพ่อเนาะ
แถวนี้บ่มีดอก อยู่หันก็เลิก9 เมตรนะ จากดินลงไปหาน้ำ
อืม
แรงดันขึ้นมาอยู่9 เมตรตัวนั้นก็9
สุ
เมตร เดี๋ยวไปติดปั๊มให้เพิ่นอยู่
ครับ
นั่นก็ไปติดให้
ออกบ่แห้งได้อยู่นั่นน่ะออกค่อยๆ
ปั๊มโทรศัพท์ แต่บ่ได้ใส่ละ
แต่ว่าอยู่
ตาม
จอด
นี่มันตัวนี้มันถือว่าแห้งเลย
แรงปั๊ม ตัวนี้มันออกจนได้ถิ่มบุแล้ว
ซ้ำปั๊
จะไหลอยู่กันที่ละ
มแรงดันนี่แรงหนึ่งพุ่นพี่น้อง
กับปลาลูกคอกปลากังที่ละขึ้นมาเต็มอยู่หัน
<laughs> ว่าแม่นน้ำห้วย
กับกระปู
น้ำห้วยมันยังหูจักแห้งเหือด
อืม
แต่น้ำอยู่นี่มันบ่แห้งเหือดมันออกอยู่เบิด่ปี
แม น แม่น
ทั้งที่ละก็ ขันบ่มีน้ำก็มากิน
กินอยู่จังซี่เลย กินได้เลย
อย่ากินตัว
<laughs> เอา
ผิดแต่มันบ่ได้กองยังว่า
เนี่ยมันหน่อยอยู่หันมีหยังไงมีแต่น้ำซื่อ
เออ พอไปยืนหมองอยู่หมองบ่อบาดาลได้อพ่อผมสิถ่ายภาพนิ่งนะสุดทึ่งอีหลีว่ะ
<laughs>
อ่ะกินน้ำโซ่เลยพ่อ
เขาเลยไปเปิดนั่น ไปปิดว่าวตัวนั้นแน่ให้มันพุ่งนี่จังไงเป็นไทย
บ่
เผลอๆคลิปนี้คนเบิ่งเป็นล้านพุ่นเด้นี่
บ่
เออ
บ่
แม่นอยู่จ้ะ
<laughs> เขาแห่มาเบิ่งได้เด้เนาะ
เออ
ปิดว่าวน้ำสายไหลเลย
เออ
เออ
เห็นมันน้ำมันพุ่งขึ้นมานี่
น้ำบ่ได้ เปิดเครื่องอิหยังจังออกเอง
ก็ไหลขึ้นจังซี่ติ
บางหม่องนั่นสูบว่าซั่นนี่จังขึ้น
โอ้ยสูบบ่เข้าว่าน้ำเบิดก็มี
ครับ ว่าน้ำเบิดก็มีเนาะพ่อเนาะอันนี้บ่ได้สูบยากเลย เดี๋ยวตอนนี้แม่เพิ่นกำลังไปปิดวาล์วทั้งพุ่นพี่น้อง
บ่ว่าคอยไหลขึ้นทั้งที่
ปิดวาล์วปุ๊บนะตอนนั้น
เอาเด้อเบิ่งเอาเด้อบานนี่อืด
ปิดปุ๊บ ปิดปุ๊บดันขึ้นนี่ปั๊บ
อ้าวบาน
มาแล้ว
พูด โอ้ยน้ำออกเองพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นบุญพลาได้ทายทำ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับ
ครับ
พี่กัดอยู่นี่เดี๋ยวบ่าวทัดสิใส่ลงที่หลังนะครับพี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ